สวัสดีครับ มาพบกับ channel กากากอีกแล้วนะครับ กับเจ้า Vigo เครื่องเบนซิน รถคันนี้มีอาการเครื่องสั่นนะครับ เครื่องสั่นสะดุด แล้วก็ลูกค้าแจ้งว่ากินน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะ ดูสาเหตุเบื้องต้นนะครับ นี่คือสาเหตุเบื้องต้น ให้ไปดูกันนะครับ ดูคอยนะครับ โอ้โห เปียกโชกไปด้วยน้ำมันเครื่องนะครับ เต็มคาราเบลเลยครับ นี่หนึ่งหัว สองหัว นะฮะ สามหัว เต็มเลยครับ ดูนะฮะ แล้วก็ หัวนี้แห้งนะครับ สูบที่หนึ่ง แห้งเก็บไว้ก่อน นะฮะ นี่ครับ เราจะทำการถอดหัวเทียนออกมานะครับ ดูบล็อกหัวเทียนก่อนนะครับ ดูครับ เต็มคาราเบลเลยฮะ สูบสองฮะครับ ดูครับ แห้งแต่สูบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดหัวเทียนออกมาดูกันนะครับ คันนี้น่าจะ ยางฝาวาล์วรั่วนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำมันเครื่องไหลลงไปในเบ้าหัวเทียนได้นะครับ นี่คือ สาเหตุหนึ่งนะครับ แต่ยัง ไม่ฟันธงนะฮะว่าเป็นที่ตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดหัวเทียนออกมาดูก่อนนะครับ ต่อกันครับ มาดูหัวเทียนนะฮะ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ ไม่เห็นออกว่ะ ตัวที่หนึ่งนะครับ สูบหนึ่งฮะ ดูครับ หัวเทียน อือหือ รถเช็คตลอด รถเช็คตลอดนะครับ ดูครับ รถเช็คตลอด รถเช็คตลอด ดูสูบ ดูไม่ออกฮะเดี๋ยวแป๊บ ดูครับ สูบ สี่ สูบที่สาม ดูสภาพหัวเทียนฮะ เขี้ยวยังไม่มีแล้ว นะครับ รถเช็คระยะตลอดนะครับ ดู โอ้ ถ้าไม่เช็คนี่จะขนาดไหนครับเนี่ย เนี่ยครับ ดูสภาพเอากันครับ เดี๋ยว เอาหัวเทียนใหม่ มาใส่ดูก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทดูอีกทีนึง ถ้าว่าเครื่องเดินเรียบ ปกติก็จะทำการเปลี่ยนยางฝาวาล์ว ทำความสะอาดคอยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้ายังสั่นเหมือนเดิมก็ต้องเช็คกำลังอัด นะฮะ เป็นขั้นตอน เดาๆนะครับ มั่วต่อไป ครับ จะเชื่อมากครับผม มั่วเหมือนกันครับ นะครับ ครับผม ฝากไว้ให้ดูนะครับ